พวกเราเบญจาเนี่ยมาร่วมร่วมร่วมกันทำอะไรเพื่อส่งขึ้ลกกันก็เพราะว่าคือเรื่องนี้จะจะ20ปีแล้วด้วยแล้วก็หมอนเป็นจุดกำเนิดที่พวกเราทุกคนได้ได้เจอกันแล้วก็เป็นเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เหมือนเรามีความรักความผูกพันกันมากๆค่ะแล้วต้องยอมรับว,ว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้เจอกันเลยแล้วก็บางคนก็เหมือนอาจจะไม่ได้ทำงานในวงการแล้วหรือว่าแบบมีมีเส้นทางชีวิตที่ต้องบอกว่ากระจายหากันไปอะค่ะแต่ว่าพอแค่บอกว่า จะมารวมตัวกันทําอะไรให้พี่โมทุกคนก็ก็รวมตัวกันได้เลยอกมาอะไรนะคะใช่ค่ะก็พี่บิ๊กพุชิสาเขาก็ตั้งใจเอาดอกไม้ไปวางไว้ที่ท่าเรือด้วยก็เหมือนเป็นตัวแทนพวกเราด้วยแล้วก็คือก็มีร้องเพลงบางเพลงให้กับพี่โมก็คือเป็นเพลงที่เราได้เห็นพี่โมอยู่กับเพลงนั้นเป็นครั้งสุดท้ายก็คือจากนี้ไปจนนิรันดร์พยายามมองเรื่องวัชจักร เป็นว่ายตายเกิดเป็นเรื่องปกติแล้วค่ะแต่ว่าแค่มันเป็นเรื่องที่เร็วเกินไปสําหรับเราที่เรารู้สึกเทกนั้นเอง่ะคะคือยอมยอมแล้วว่าทุกวันนี้มันยังมีความเสียใจแหละแต่ว่าเราเราก็มองความเสียใจเป็นความเป็นความคิดถึงอ่ะเป็นความแบบเอ่อเหมือนคิดคิดถึงแต่สิ่งดีดีมิตรภาพดีๆอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าเชื่อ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 ว่าทุกคนก็จะคิดถึงพี่โมแต่ในเรื่องดีๆไปที่กประเด็นข้อส่ังคมไทยมัตล สำหรับเชียคือใน,ในตอนนี้นะคะคืออยากอยากรออยากรอทุกข้อสรุปที่ที่มีเหตุและผลที่ชัดเจนนะคะเพราะว่าตลอดตลอดทางที่ผ่านมาคือมันมันมักจะมีคําถามเนาะมันมักจะมีอะไรบางอย่างที่เราฟังแล้วเราก็สงสัยในกระบวนการหรือว่าสงสัยในคาให้การหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ะคะ่ะแต่ว่าณวันนี้คืออยากให้ทุกอย่างที่สรุปออกมาเนี่ยเป็นเป็นข้อที่ ทุกคนฟังแล้วมันดูเป็นเหตุเป็นผลที่ชัดเจนไม,ไม่ไม่มีเงื่อนงำ้ำไม่มีข้อสงนัยนะคะได้ได้ดแต่หวังอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าเชื่อว่ามันไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีใครไม่เต็มที่อะคะ่ะแม้กระทั่งทุกคนที่ที่ให้ความสนใจกับข่าวนี้ก็พร้อมที่จะสืบหาความจริงกันทั้งนั้นแหละเพื่อเพื่อเพื่อผู้หญิงคนนี้นะคะก็ก็อยากให้ ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยผู้ที่มีหน้าที่โดยตรงเนี่ยสรุปออกมาด้วยด้วยข้อเท็จจริงที่เป็นเท็จเป็นผลและมีความมีจริยธรรมที่สุดค่ะติดตามแล้วก็ดูตลอดว่าข่าวอะไร่มีข่าวไหนอะไรที่อะไรขาบ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ต้องมีมีความติดตามอยู่ตลอดจริงๆค่ะสำหรับตัวเชียเพราะว่าเชียเชียรอรอดูรอฟังอยู่ตลอดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในในบางข้อที่ที่มีออกมาให้เราได้ได้เห็นกันอะไรแบบเนี้ยบางบางครั้งมันก็อาจจะไม่ใช่ ในส่วนของทางกระบวนการที่ออกมาตอบเรื่องนี้โดยตรงฉะนั้นแล้วคือเชียร์ถูกบอกว่าเชียร์ไม่ได้ไม่ได้ปักใจหรือไม่ได้แบบว่าเออเอ็นเียงอะไรแต่ว่าเราเราขอแค่ว่าเมื mm ่อ hmm. คำที่ออกมาอย่างเป็นทางาทการข้อแถลงการอย่างเป็นทางการข้อสรุปเนี้ย mm hmm. เป็นข้อที่ชัดเจนได้ไหมได้หรือเปล่าคือกบบกาแฟกับเป็นคนเชียร์มาฝากอยู่ท้ายตอนผมก็ยอมรับว่าด้วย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 ชีวิต เส้นทางที่มันแตกต่างกันไปค่ะคือก็ไม่ไม่ได้มีโอกาสได้เจอหน้าผ้าตากันตรงๆเจอก็ผ่านๆคือต้องบอกว่าเราอาจจะมีโอกาสได้ได้ใช้ชีวิตด้วยกันเยอะๆเนี่ยมันก็มกักจะเป็นในกองถ่ายละครแต่ว่าในในในหลังใครเขาเรียกว่าอะไรอะเบื้องหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยในการคุยกันในการอะไรที่แบบเราไม่เจอหน้ากันอะ่ะมันก็ยังมีการคุยกันอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ชริตเชียเสียดายแบบเสียดายมากๆเลยเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าในช่วงช่วงช่วงที่เราจะทําละครอกระสือลังซิ่งอะค่ะมีจริงคนหนึ่งที่เชียร์นึกถึงมากเลยเลยแล้วก็อ,อ,อยากอยากให้ร่วมงานกันอยากได้มีโอกาสกลับมาทํางานกันพี่โมเราเราติดต่อพี่โมไปแล้วคิดถึงอะเราอยากแบบเอออยากได้มีโอกาส ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในกองถ่ายครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นที่ที่แบบเราอยู่ด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ณตอนนั้นเนี่ยคือเอเชียร์ยังเสียดายอยู่เลยว่าเชียร์เชียร์น่าจะซื้อเขามากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเราไม่เคยรู้เลยว่าช่วงที่เราไปติดต่อเขาเนี่ยมันเป็นช่วงที่เขาเองสภาพจิตใจค่อนข้างย่ำแย่มากย่ำแย่ย่ำแย่แล้วเรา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 น่าจะตื้อเขามากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีวิธีในการหว่านล้อมอะไรก็ได้ให้เขาแบบ มารับเรื่องนี้อะค่ะมันแต่ว่าเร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 าพลาดตรงนกันไปเป็นเรื่องที่เสียเสียดายมากเสียดายมากเลยค่ะเชื่อว่ากับพี่โมเองน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเราคิดถึงเขาอะว่าเรายังยังนึกถึงอยู่ตลอดนะคะมันไม่มีอะไรที่จะไม่นึกถึงอะไม่มีเหตุผลอะไรเลยค่ะ ได้แต่คิดถึงได้แต่เออมื่อวานไปถ่ายด้วยกันยังพอมองไปรูปพี่มโมเราก็ยังคิดอยู่เลยว่าเรื่องจริงหรอว่าแบบมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆริงหรออนะไรอย่างเงี้ยบางทีก็มันรู้สึกเร็วไปจริงค่ะแต่ว่าก็วันนี้ก็เชื่อว่าพี่โมรับรู้แหละว่าพวกเราทุกคนคิดถึงมากมากแล้วเชียร์ก็คิดถึงคีมากก็พูดอยู่ตลอดอว่าคิดถึงนะคิดถึงนะว่าอะไรอย่างเงี้ย